เด็ด พิมพ์ปกโพธิ์สมนี่เนื้อหนึกนุ่มสม เนื้อแข็งสมได้อายุ จุมลักจีนนะสมนี่สวยที่สุดในโลกสม จุมลักจีนนะสมนี่ ธรรมชาตินะสมหาดูได้ยากมีสององค์นะสม นี่มีอยู่สององค์นี่หลายนะสมมวลสารเยอะนะสม กันตุ๊บปั๊บเนื้อตุ๊บปั๊บนะสมนี่ จุมลักจีนดูง่ายนะสม อัฐมธิเทศนะสม นี่สนใจติดต่อได้ สาย Jamlong 062 636 3451 พระแท้พระเก่าแก่สม พิมพ์ปกโพธิ์ หาดูได้ยากสมเนื้อกระตุบรับ ท่านผู้ชมมีอยู่สององค์ท่านผู้ชม ดูง่าย จุมลักท่านผู้ชม ยางไม้จุมลักท่านผู้ชมนี่ ชัดเจนท่านผู้ชมลักกิน พระเก่าได้อายุ สนใจติดต่อได้ท่านผู้ชม สาย Jamlong 062 636 3451 จบเพียงเท่านี้ สวัสดี